ชาวราศีตุลฮะกับดวงการเงินโชคลาภและวาสนาปีสองห้าหกเจ็ดนะครับปีมะโรงนะฮะปีงูใหญ่ อะไรที่แบบปีงูใหญ่อะไรใหญ่ๆนี่เรียกว่ามักมักจะมีการใหญ่งานใหญ่แล้วก็เงินก้อนใหญ่ด้วยนะฮะของคนราศีตุลนะครับบอกกันนะฮะว่าในช่วงขวบปีนี้นะครับเป็นปีที่เป็นรอยต่อของคนราศีตุลนะครับยกตัวอย่างรอยต่อ การเปลี่ยนงานนะครับการเปลี่ยนที่อยู่อาศัยนะฮะหรือแม้แต่การเปลี่ยนแฟนก็มีนะครับ เรียกว่ามันจะมีรอยต่อครั้งสำคัญของชีวิตคนราศีตุลนะฮะแล้วมันก็จะไปเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินทองครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปของเงินทองนะฮะแต่แน่นอนว่ามันต้องคาบเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยเพราะว่า เงินอยู่ๆมันจะมาแบบฟุกๆอย่างเดียวมันก็กระไรอยู่มันก็ต้องมา เรียกว่ามีความสัมพันธ์กับเรื่องงานด้วยนะฮะถ้างานมันดีเนี่ยเงินมันก็ต้องดีถูกไหมฮะถ้างานมันเครียดมันเหนื่อยมันหนักนะครับเงินมันก็จะผกผันตามนั้นนะครับทีนี้ครับ ช่วงขวบปีนี้ ต้องระวังก่อนนะครับ ระวังมิจฉาชีพนะครับโอ้ปีนี้มันแปลกนะฮะ คือคนจ้องจะเอาเปรียบเราหรือว่าจ้องจะขอให้ช่วยเรียกขอความช่วยเหลือนะฮะคุณจะเจอเรื่องราวแบบนี้ ตลอดปีเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราจะช่วยไม่ช่วยนะฮะเรานึกออกไหมว่าราศีตุลเนี่ยเป็นราศีเดอะแบกนะครับเป็นหนึ่งในราศีเดอะแบกเวลาจัดลำดับทีไร ช่วงเดือนไหนปีไหนเป็นเดอะแบกเนี่ยราศีตุลมักจะติดโผเสมอนะครับฉะนั้นช่วงปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ มันจะมีคนรอบข้างรอบตัวเราเดือดร้อนมากกว่าปกติ ก็จะมาขอให้เราช่วยเป็นระยะ เพราะฉะนั้นขอไปขอมาส่วนใหญ่มันก็ต้องเป็นเรื่องของเงินทองนะครับหรือขอตังค์นั่นแหละอยู่ที่ว่าเราจะช่วยไม่ช่วยอีกเรื่องนึงนะฮะแล้วจะมาแบบ หลอกลวงก็มีนะครับ คือเอาข้อมูลเท็จมานะครับแน่เพราะฉะนั้นให้บอกไว้ก่อนนะฮะล่วงหน้ารู้ไว้ก่อนว่า ฝึกใจแข็งนิดนึงนะช่วงปีนี้นะครับเพราะว่าคุณจะใช้จ่ายไปกับ คนเหล่านี้เยอะคนที่เดือดร้อนเดือดร้อนเยอะนะฮะข้อดีของคนราศีตุลคือ มีโอกาสได้เขาเรียกว่าร่วมหุ้นร่วมทุนมีการจับมือหรือทำงานร่วมอะไรกับใคร มีไอเดียใหม่ๆนะครับช่วงนี้คุณจะมีไอเดียใหม่ๆแน่นอนครับ ปีนี้เป็นปีที่มีโอกาสทำงานพิเศษ รับจ็อบนอกจากงานหลัก มีคนสนับสนุนส่งเสริมนะครับ แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงคือช่วงประมาณสี่เดือนแรกของปีนะฮะ มันยังมีเรื่องดีๆ ที่ทำให้ชื่นใจนะฮะแต่พอเข้าเดือนพฤษภาไปต้นไปนะฮะไปถึงสิ้นปีนะครับมันก็จะมี รายจ่ายต่อเนื่องแล้วก็ ช่องทางการเงินครับมันจะเหนื่อยขึ้นนะฮะนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีไอเดียอะไรที่อยากทำนะฮะให้รีบทำตั้งแต่ช่วงเดือน ตั้งแต่ต้นปีเลยแล้วกันนะครับหรือถ้าคุณฟังคลิปนี้ในช่วงเดือนธันวา คุณมีไอเดียความคิดอะไรที่อยากทำอะไรพิเศษนะครับ คุณรีบลงมือได้อยู่นะฮะยังไหวอยู่นะฮะ เอาจังหวะนี้แหละการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในช่วงนี้จนถึงก่อนเดือนพฤษภานะครับโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงโอกาสที่จะไปต่อยาวๆได้มีสูงโอกาสที่มีคนช่วยเหลือมีมากเลยนะครับ หรือว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆครับมันจะต่อยอดระยะยาวให้อยู่รอดปลอดภัยได้ได้ได้มากนะฮะยกตัวอย่างสมมติว่าคุณอยากจะลงทุนบางคนอยากจะทำการค้าบางคนอยากจะเปิดร้านออนไลน์นะครับหรือว่าจะไปเปลี่ยนงานใหม่นะครับ ก็สามารถทำได้นะฮะผมเลยเน้นย้ำว่า คุณรักษา สถานภาพหรือว่าทรง เรื่องของเงินทองดีๆในช่วงสี่เดือนแรกให้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นมันจะรอดปลอดภัยหรือว่าพ้นทุกวิกฤตไปนะครับโอเคนะฮะประการต่อมาพื้นดวงในเรื่องของโชคฟลุกฟลุกนะครับ ขวบปีนี้มีโชคฟลุกฟลุกนะฮะหวังผลได้นะครับ แล้วมันจะอยู่ในช่วงสี่เดือนแรกด้วยนะฮะนี่อันนี้น่าสนใจ คำว่าสี่เดือนแรกเนี่ยมันจะมีอิทธิพลนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ดาวพฤหัสนะครับเขายังโคจรโคจรเล็งคนราศีตุลอยู่ พฤหัสเนี่ยให้คุณนะให้คุณเต็มที่นะครับโคจรเล็งเราในช่วงสี่เดือนแรก จริงๆก็เริ่มจริงๆก็ตั้งแต่ คลิปที่คุณฟังเนี่ยนะครับเดือนธันวาเนี่ยพฤหัสก็ให้คุณแล้วนะฮะแสดงว่าอะไรที่เราคิดที่เราหวังด้วยตั้งใจ ที่เกี่ยวกับเงินทองหรือว่าทำการค้า หรือการเจรจารวมถึงการกู้ยืมนะครับไม่ใช่ว่า จะต้องทำการค้าอย่างเดียวเพราะบางคน ไม่ได้มีความรู้สึกอยากทำการค้านะฮะแต่ว่าถ้าอยากกู้ยืมไหมก็มี ถามว่าพ้นแล้วก็สามารถกู้ได้หรือเปล่าก็ให้ความมั่นใจว่าสามารถกู้ได้นะครับมีเกณฑ์ได้เงินหรือว่าสามารถกู้ได้หรือว่าไปทวงหนี้สินสำเร็จหรือผัดผ่อนผ่อนผันหนี้สินสำเร็จนะครับแปลว่ามันจะมีข่าวดีเรื่องเงินทองนะฮะแต่ต้อง เตือนพอสมควร ว่าตั้งแต่ช่วงเดือนพฤษภานะครับเป็นต้นไปนะครับ มันจะมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึง รายจ่ายที่มองไม่เห็นรายจ่ายปุบปับฉับพลัน รายจ่ายที่ เราก็ไม่ค่อยอยากจะเสียแต่จำเป็นต้องเสียนะครับนี่คือรายจ่ายจำเป็นนะฮะมันจะมาออกไปเรื่อยๆนะครับ มันรอดวิกฤตแหละนะครับไม่ต้องกลัวเพียงแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าเหนื่อยเยอะหน่อยนะครับแปลว่าถ้าคุณทำงานสะสมผลงาน หรือว่าเต็มที่ในช่วงสี่เดือนแรกของปีนะครับ คุณจะอยู่รอดปลอดภัยได้สบายใจขึ้นเหมือนกับ เวลาที่เราเก็บกักน้ำมันนะฮะเออเหมือนฝนตกเราเก็บกักน้ำเต็มที่สี่เดือนเนี้ย แล้วพอหลังพฤษภาไปต้นไปนะฮะมันจะมีรายจ่ายจุกจิกเข้ามาบ้างนะครับนู่นนี่นั่นอะไรตลอดเวลา เราก็มีเงินบางส่วนที่เอามาใช้ในช่วงที่เรากักเก็บในช่วงสี่เดือนแรกไว้แล้วนะครับจากนั้นพอเห็นภาพนะฮะว่าดวงการเงิน พยายาม รักษารูปทรงสี่เดือนแรกดีๆเงินทองทำให้ได้กำไรเต็มที่ให้เต็มที่ให้ดีแล้วก็มีดวงอย่างนึงนะครับในช่วงนี้ระวังคนในบ้านป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือว่าข้าวของเครื่องใช้ปีนี้มันแปลกนะฮะ รายจ่ายเพราะว่าไอ้นั่นก็เสียไอ้นั่นก็พังนะฮะมีการตกแต่งต่อเติมหรือซ่อมบ้านนะครับที่อยู่อาศัยมีการขยับปรับเปลี่ยนแน่นอนนะครับในช่วงหัวปีนี้แล้วเราก็ ต้องใช้ตังค์นะครับแล้วเราก็มีเงินหมุนแหละนะครับไม่ใช่ไม่มีเงินมีมีเงินหมุนแน่นอน แล้วก็ได้จ็อบพิเศษนะครับมีรายจ่าย ตามปกติแต่รายรับมีช่องทางพิเศษเข้ามานะครับคุณจะมีช่องทางใหม่ๆในการรับเงินเข้ามาแน่นอนครับจะมากจะน้อยอยู่ที่ว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ บางคนเขา ไม่ค่อยอยากจะ ลำบากนักก็มีนะฮะ มีแค่ไหนก็กินแค่นั้นไปนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าแบบเนี้ย จะบอกว่าเดี๋ยวเงินจะเข้ามาเยอะมันก็ยากนะครับเพราะเราต้องทำกิจกรรม หรือว่าเราต้องมีช่องทางเต็มที่กับ วิสัยทัศน์หรือว่านิสัยของเราไปก่อนนะฮะแล้วถึงเวลาดวงดีสิ่งที่เราขยันเต็มที่เนี่ยมันจะเห็นผลหรือให้คุณเต็มที่มากกว่าเดิมนะครับ ฉะนั้นชาวราศีตุลจากนี้ไปนะครับต้องบอกว่าดวงมีข่าวดีเรื่องเงินทองใครที่ไม่เคยได้มีเงินฟุกๆก็จะมีเงินฟุกๆสี่เดือนแรกสะสมเงินให้เต็มที่แล้วก็ช่วงปีนี้รายจ่ายจะมาจากเรื่องของข้าวของเครื่องใช้เสียหายสูญหายพังก็เยอะนะครับแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับหรือว่าคน ผู้ใหญ่นะครับที่เรารักเคารพศรัทธานะครับท่านจะป่วยไข้ไม่สบายบ่อยขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นมีเวลาดูแลท่านด้วยนะครับแล้วก็มีดวงได้ทำโปรเจกต์หรืออาชีพใหม่ๆนะฮะบอกได้เลยครับว่าถ้าใครที่มีงานอดิเรกหรือว่าใครที่มีงานหลักอยู่แล้วแล้วอยากได้งานอดิเรกหรืองานพิเศษเป็นอย่างอื่นนะครับมันก็สามารถทำได้แล้วก็ได้ทำด้วยนะครับแล้วก็ได้ตังค์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ช่องทางการเงินปีนี้มันจะมาหลายทางนะครับมันจะไม่ กรอบเท่าเดิมของปีหกหกนะฮะเท่าเดิมปีหกเนี่ยก็อาจจะมีช่องทางการเงินคุณก็เห็นแล้วนะครับผ่านมาสิบสองเดือนแล้ว แล้วเราจะเห็นว่าช่องทางการเงินมีช่องทางหรือเส้นทางอะไรบ้างแต่เดี๋ยวปีสองห้าหกเจ็ดช่องทางการเงินมันเปิดขึ้นหลายสายมากกว่าเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีจ็อบใหม่ๆงานพิเศษหรือว่ามีช่องทางการเงินทางอื่นมีคนช่วยเหลือได้บ้างขึ้นนะครับเห็นไหมฮะกระแสการเงินก็จะเข้ามานะครับแต่รายจ่ายต้องบอกก่อนนะครับว่าเยอะเหมือนกันนะฮะปีนี้นะฮะรายจ่ายปุบปับฉับพลันนะเยอะ รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวเยอะนะครับถ้าคุณอุดรอยรั่ว หรือไม่ก็เบรกในการซื้อจับจ่ายใช้สอยในสิ่งที่เราต้องการบางทีเราก็ซื้ออยากซื้อของฟุ่มเฟือยบ้างนะฮะก็ซื้อตามปกติเพียงแต่ว่าถ้าคุณเบรกใจในการห้ามใจในการซื้อได้เงินจะเหลือนะครับเงินจะเหลือเลยเพราะว่ากระแสการเงินเข้ามากกว่าปีหกหกแน่นอนเพียงแต่ว่ารายจ่ายเราอยากซื้ออยากใช้อยากกินอยากเอาเงินไปให้คู่นั้นนะฮะหรือว่าอยากซื้อของให้กับคนใกล้ตัวอะไรครับมันจะมีอารมณ์ความอยากเยอะขึ้นนะฮะฉะนั้นถ้าหยุดยั้งความอยากได้เป็นช่วงๆเงินเหลือแน่นอนครับฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ คนราศีตุลนะฮะ ช่วงสี่เดือนแรกโอเคแต่ว่าหลังจากนั้นต้องหาวิธีเก็บตังค์แล้วก็หาวิธีวิธีที่เป็นช่องทางการเงินพิเศษได้ได้บ้างอ่าแล้วจะทำให้มีเงินอยู่รอดปลอดภัยได้มีช่องทางการเงินเส้นทางใหม่ๆเข้ามาแน่นอนรายจ่ายจุกจิกเยอะถ้าคุณยับยั้งชั่งใจได้เงินจะเหลือแน่นอนนะครับเพราะเงินมันเข้ามามากกว่าหกหกนะฮะแล้วก็ที่สำคัญอาจจะมีงานพิเศษงานใหม่ๆเข้ามาทำให้เราชื่นใจใจฟูนะครับเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเงินเข้ามากกว่าเดิมก็ถือว่าโอเคถูกไหมครับแล้วก็มีช่องมีคนเสนอเส้นทางการเงินก็เรียกว่าอาจจะเป็นจ็อบพิเศษงานใหม่ๆเข้ามาเป็นระยะนะครับตลอดปีสองห้าหกเจ็ดนะครับฉะนั้นนี่แหละมันเป็นช่องทางการเงินที่ทำให้ปีนี้ได้ซื้อของที่อยากได้มานานมากขึ้นหรือจับจ่ายใช้สอยได้แบบเรียกว่ามือเติบได้มากขึ้นนะครับโอเคนะฮะ ดวงการเงินดีขึ้นนะครับแต่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงนะฮะก็เหนื่อยและคุ้มค่าครับไปแล้วครับโชคดีก็สุขครับเป็นกำลังใจนะครับสู้ต่อครับสวัสดีครับ